หลวงพ่อเป็นผู้พูดท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟัง ฟังแล้วนำไป ปฏิบัติ ไม่ฟังแล้วจำเอา ถ้าจำก็ได้ของปลอม ถ้าทำให้เกิดขึ้นก็ได้ของจริงที่นี่สอนกันเรื่องปฏิบัติธรรม ไม่ใช่สอนเรื่องพิธีรีตอง ปฏิบัติธรรมก็เข้าถึงตัวธรรมเลยทีเดียว เช่นเรามาสร้างความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวก็มีอยู่ เราประกอบให้มีต่อเนื่อง ตามรูปแบบของสติปัฏฐาน ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ว่ามีสติไปในกาย เราก็มีกาย ให้สติท่องเที่ยวไปในกายนี้ วิธีใดที่จะให้สติท่องเที่ยวไปในกาย ก็มีกรรมฐานเป็นที่ตั้ง ที่ตั้งแห่งการกระทำ ฐานคือที่ตั้ง การกระทำให้มีเจตนาให้รู้ เพื่อเรายกมือเคลื่อนไหว ไปมานี่ให้รู้สึกตัว เคลื่อนไหวเพื่อให้รู้ สติมันต้องประกอบไม่ใช่คิดเอาท่องเอาเป็นภาษาคำพูด ต้องเอากายไปต่อเอา กับความรู้สึกตัว เอาจิตใจไปต่อเอากับความรู้สึกตัว แล้วก็มีกายมีใจ แต่ใจจับต้องไม่ได้ เราจะมีความรู้สึกตัวไปที่กายก่อน พอรู้สึกตัวที่กายมันก็ใจมันก็อยู่นี่แล้ว เวลามันหลงไปทางความคิดจิตใจเราก็รู้สึกตัวกลับมาที่กาย ไม่ต้องไปยุ่งกับจิตใจ อย่าไปห้ามมัน ถ้าจะคิดก็แต่มันจะคิด แต่ละเวลาอะไรที่มันคิดเราก็รู้สึกตัวกลับมาหากายหาที่ตั้งเอาไว้ ให้รู้จักกลับมาตั้งไว้ที่เดิม ไปเมื่อไหร่ก็กลับมาปฏิคือกลับมา มันหลงไปทางใดก็กลับมา ความหลงมันทำให้เรารู้สึกตัวได้สอนตัวหลงด้วย เรากลับมาได้ มันก็ไม่ยาก ไม่เหมือนเรื่องวัวเรื่องควายเรื่องลูกเรื่องเต้า มันอยู่กับเราเองเรานั่งเฉยๆก็กลับมาได้ แม้จิตมันคิดเก่ง ท่องเที่ยวไป ทุกสารทิศแต่ว่ามันก็ไม่ ซุกซนดื้อด้าน เราจะมีโอกาสสอนมันได้อยู่ เวลามันหลงไปนะจากความคิดนั่นแหละเราก็รู้สึกตัวกลับมา เมื่อมันคิดไปหลงไป เรารู้สึกตัวกลับมาอยู่กับที่ตั้งมันก็ถูกสอนจิตแล้วจิตถูกสอนแล้ว เมื่อจิตถูกสั่งถูกสอนบ่อยๆมันก็รู้ ถ้าไม่สอนมันก็ไม่รู้ หลงร้อยครั้งพันหนก็หลงอยู่เช่นนั้น ความหลงไปทางความคิดไม่มีใครสอนเลย กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเปลว กลางคืนว่าฝันกลางวันว่าคิด มันก็เป็นสัมสนเป็นจิตที่สัมสน อารมณ์จะหอบพิ้วไปไหนก็ไปกับเขา ไปยินดีไปยินร้ายไปพอใจไม่พอใจ ความคิดเกิดขึ้นเฉยน้ำตาร่วงน้ำตาไหลเป็นทุกข์นอนไม่หลับ เรียกว่าไม่ได้สอนจิตสักที เมื่อจิตไม่ถูกสอนมันก็ดื้อด้านซุกซน เช่นความง่วงเหงาหอนอนเนี่ย มันดื้อ ว่าให้มันรู้อยู่นี้มันไม่ยอมรู้มันจะหลับอย่างเดียว เหมือนลูกเรามันดื้อ เวลาเราสอนมันไม่ฟัง มันเฉย เราก็สอนบ่อยๆหาวิธีที่สอนมันบ่อยๆพอมันทำบ่อยๆเห็นลูกมันดื้อมันซุกซนทำเจ้าแตก เราไม่ต้องด่ามัน พามันไปจับไม้กวาดมา คนละอันก็ได้ มาแล้วก็กวาดถ้ามันกวาดด้วยเรากวาดด้วย กวาดใส่กระบะ เราพามันเอาไปทิ้งไม่ต้องบอกมันก็ได้ พามันทำ ตัวอย่างมาดีกว่าคำสอน บางทีเราไม่ต้องพูด พาทำไปเลย มันลึกซึ้งกว่ากัน การสอนใจนี้ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ไป ข้ามเครียดเพราะจิตใจ มันไม่มีอะไรที่จะไปข้ามเครียดกับมัน เพียงมันคิดมันหลงเฉยๆถ้ามันง่วงเราก็หาวิธีที่จะให้ปลุกตัวเองให้ตื่น เช่นเรายกมือสร้างจังหวะอาจจะทำแรงๆหรือตั้งต้นมา มองออกไปทางนอกท้องฟ้าก้อนเมฆ ทำรู้สึกตัวทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันตกทิศตะวันออก มองเห็นเป็นกลางวันไม่ใช่กลางคืน กลางวันเป็นเวลาทำงานกลางคืนจะค่อยนอน ก็บอกตัวเองให้มีความรู้สึกตัว เราค่อยกลับมายกมือสร้างจังหวะมาตั้งต้นมา อย่าไป ทำบาลีบทเดียวบางทีมันพลาดได้ บาลีบทนานเกินไปมันก็ไม่ชัดเจน เราจึงตั้งต้นมาอยู่เรื่อย หาอุบายเทคนิคการสอนเราเนี่ยเยอะแยะ อย่าไปจน อย่านั่งสงบ อยู่ให้คนเห็น หรือพิจารณาก็ลุกขึ้นเดินจงกรม เคลื่อนไหวไปมา จนกว่ามันปกติ มันก็ถูกสอน ถ้ามันง่วงก็หลับไปเลยหาวอ้าปาก หลับตาอ่อนไปเลย มันก็ไม่ถูกสอนสักทีก็เป็นนิสัยของ ความง่วงเคยชิน ออกหน้าออกตา ความคิดฟุ้งซ่าน เหมือนกับไก่เขี่ย ไม่เป็นชิ้นเป็นอันทำให้หลงตัวลืมตน ไปกับความคิด เราก็จับจังหวะเข้าไปให้นับ 1 2 3 ถึง 14 จังหวะ ให้เป็นจังหวะอย่าทำมั่ว ชัดเจนแม่นยำวางหน้าวางตายิ้มแย้มแจ่มใส เวลามันผิดก็หัวเราะความผิด ไม่ใช่ เสียใจเพราะมันผิด เวลามันหลงก็หัวเราะความหลง สติต้องมีสง่าราศี ต้องมีที่ตั้งอันมั่นคงไม่งอนแง่นคลอนแคลน กับอารมณ์ต่างๆแล้วก็ให้มันชัดเจนเวลามันวุ่นวาย เช่นความคิดฟุ้งซ่าน ก็ ให้เห็นความคิดแล้วกลับมารู้สึกตัว ตัวคิดไปนะอันหนึ่งตัวรู้สึกตัวเป็นอันหนึ่งคนละอันกัน อย่าไปสนใจมัน กลับมาตั้งไว้ที่ฐาน อย่าหนีออกไป แม้นั้นไปแล้วก็กลับมา ฝึกสอนหลายครั้งหลายหนมันก็รู้ได้ ต่อไปง่ายจะไม่หลงง่ายจะรู้ พอง่ายจะรู้สึกตัวมันก็เบา เมื่อเราสอน นักเรียนครูสอนนักเรียน อาจารย์สอนลูกศิษย์ มันไม่ใช่สอนอยู่ตลอดเวลา สอนจนเขาสอนตัวเขา หลวงตาเคยสอนคนบ้า เวลามันหลงไปมันก็ ทำปากทำมือสู้ชี้สู้ชี้ไป เราก็ดูมันห่างๆเวลามันแสดงออกมันก็สบตากับเราเราก็สบตากับมัน ก็เรียกมาหา ไหน มาแล้วก็มือ บีบขา บีบก็ไม่ให้แรงเท่าไหร่พอมันเจ็บพอดีเนี่ย เราว่าเจ็บไหมเจ็บ ทำไมเราจึงบีบขาให้มันเจ็บ เพราะให้มันรู้เธอทำผิดบอกให้เดินจงกรมทำไมไปเตะต้นไม้ทำไมไปทำมือทำปาก ลองโทษตัวเองบอกแล้วไม่เอา ต่อไปอย่าทำนะ แล้วก็รับปากไว้ทำไปไปเดินจงกรม พอมันเดินไปมันทำอีก พอมันตีบมันมองหาเรา มันสำนึกได้ มันมองหาเราเรากำท่าทำท่าไม่สบตากับมัน แล้วก็ตั้งใจใหม่ เวลามันทำอีกผิดอีกมันก็มองหาเราอีกมันกลัวเราจะบีบขามัน แสดงว่ามีสติแล้ว ต่อไปก็ฝึกมันก็ฝึกตัวเองมันก็ฝึกตัวเองก็เลยดีขึ้นมา สงบเสงี่ยมได้ ถ้าเราทักท้วง มันไม่เห็นตัวมันหลงคนอื่นทักท้วงก็ดีเหมือนกันถ้าเราเป็นคนดีเนี่ยทักท้วงดูสิ ชีวิตเราให้ไปอยู่ตรงนี้แต่มันไปทางอื่นทักท้วงมันกลับมา ถ้ามันหลงก็มีความรู้บนความหลง ถ้ามันทุกข์ก็มีความรู้บนความทุกข์ มันปรุงแต่งอะไรไปก็มีความรู้หรือการปรุงแต่ง เรารู้ตัวเดียวเป็นตัวเฉลย ปัญหาที่เกิดกับกายกับใจได้ทั้งหมดเลย หัดใช้ ถ้าไม่หัดใช้ตัวรู้ไปเฉลยมันก็ไม่มีบทเรียนไม่มีประสบการณ์ เกี่ยวกับการสอนตัวเรานี่ ก็ได้บทเรียนจากมันหลง ได้บทเรียนจากมันผิดมันถูกเรื่อยไป ผิดถูกไม่ใช่เป็นตัวผิดตัวถูกเป็นตัวรู้เสียแล้ว ความทุกข์ก็ไม่ใช่เป็นความทุกข์เป็นตัวรู้ไปเสียแล้ว ความทุกข์ไม่มีค่าความโกรธไม่มีค่าความหลงไม่มีค่า มีค่าคือความรู้สึกตัวยิ่งใหญ่กว่า อาการต่างๆเพราะความรู้สึกตัวมันถูกต้อง สัมผัสดูแล้ว หนึ่งวันสองวันเคยชินในเรื่องความรู้ เห็นความรู้ความหลงคนละอย่างกัน เลือกเป็น รู้จักเลือกเป็นเลือกได้ ได้บทเรียนมาไม่มีใครสอนเราเราสอนตัวเองสัมผัสความหลงความรู้ สัมผัสความทุกข์ความไม่ทุกข์ความทุกข์ความสุข มันก็รู้ มันก็ได้คำตอบล่วงพ้นภาวะเดิม ปัญหาเรื่องความหลงเป็นเรื่องง่ายเสียแล้ว ปัญหาเรื่องความทุกข์ความโกรธเป็นเรื่องง่ายแต่ก่อนเป็นเรื่องใหญ่ เวลานอนหาเรื่องมาคิดจะนอนไม่หลับว่ายังเอามือเกาหัวพลิกซ้ายพลิกขวายังนอนไม่หลับพอเราฝึกไปฝึกไป เวลานอนก็เวลามาคิดหัวเราะมันกลับมาไม่มีอะไรแล้ว ยิ้มสบายมันกล่อมเสียเลย มีรสชาติถ้ามาคิดทีใดมันกล่อมมาเรารู้ ไม่ตั้งใจมันรู้เอง มันผิดเองมันแก้เอง เมื่อมันในมันหลงที่กายกายมันแช่หลงที่ใจใจมันแช่ หลงที่ความคิดความคิดจะแช่ของมันไปเอง มันอยู่ด้วยกัน มันหน้ามือหลังมือ ความหลงมันหน้ามือความไม่หลงมันหลังมือ อย่างนี้ เราจึงเป็นการสอนตัวเอง สอนให้รู้อย่างนี้ไม่มีใครสอนเราได้นอกจากเราสอนตัวเรา การสอนให้เป็นอย่างนี้เมื่อมันหลงรู้นะสอนให้เป็นทำเป็นแล้ว ถ้ามันทุกข์รู้ทำเป็นแล้วถ้ามันโกรธรู้ทำเป็นแล้ว แต่ก่อนเมื่อมันโกรธก็เป็นโกรธไปเลยความโกรธพายโกรธ ความทุกข์พายทุกข์ความหลงพายหลงไปเลย พอเราสอนเราไปบ่อยๆหนึ่งวันถึง7 วันเนี่ย ความหลงพายรู้ความโกรธพายรู้ความทุกข์พายรู้ ความไม่เที่ยงพายรู้ อะไรต่างๆพายรู้หมดเลยก็ไปทางนี้เสร็จแล้วป่ะนะ ตัวรู้ก็เป็นอินทรีย์ตัวใหญ่เรียกว่าสติอินทรีย์ครองเป็นเจ้าของกายเป็นเจ้าของใจเลยกายใจเรานี้ เราไม่ได้เป็นเจ้าของความหลงเป็นเจ้าของมานานเหลือเกิน ลองถามดูตัวเองดู ชีวิตเรามาถึงปูนนี้ สภาพความรู้กับความหลงอันไหนมากกว่ากัน เมื่อมีความหลงมันก็ไม่เป็นธรรมต่อชีวิต ถ้ามีความรู้ก็เป็นธรรมเกิดขึ้นต่อชีวิตได้ เราจึงมาสร้างตัวนี้ จนมาเกิดความเป็นธรรมจนเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา เกิดศีลเกิดสมาธิขึ้นมา ภาวะแห่งความรู้สึกตัวก็เป็นตัวศีลแล้ว ไม่ได้คิดไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พูดอะไรสำรวมอยู่ตรงนี้รู้อยู่ตรงนี้ ก็เป็นการรักษาศีลสำรวมกายวาจาใจด้วย เมื่อมีความรู้บ่อยก็มั่นคง มั่นคง แม่นยำชัดเจน การใช้ชีวิต ในรูปแบบนอกรูปแบบ กวาดบ้านทำของทำงานทำการชัดเจน ไม่สองจิตสองใจ กวาดบ้านก็อยู่ที่กวาดบ้าน มีสติไป แต่ก่อนกวาดบ้านไม่ใช่อยู่ที่กวาดบ้านมันคิดไปว่ายากว่าง่ายว่าลำบากคนนั่นทำให้รกคนนี้ทำให้ลงลางเป็นภาระต่อเราคิดไปบ่นไป มันก็ทำงานสองส่วนทั้งกายทั้งใจด้วยเหนื่อย ถ้ากวาดบ้านก็เป็นความดีไม่ควรจะไปคิดเรื่องยากเรื่องง่าย ให้สติไปด้วย มีแต่กรรมฐาน เต็มไปหมดเลย กวาดบ้านกรรมฐานล้างถ้วยกรรมฐานล้างแก้วกรรมฐานทำอาหารล้างกรรมฐาน ซักผ้าซักผ่อนกรรมฐานล้างหน้าแปรงฟันกรรมฐานทำงานทำการกรรมฐานเป็นการงานที่เหมาะสม เหมาะแก่การงานมันชอบ ตั้งใจก็ชอบพูดก็ชอบคิดก็ชอบการงานก็ชอบ ไปตะพื้นตะพือไป ถ้าตั้งต้นได้ก็ไปกันได้เลย มันก็มีเท่านี้มีตัวหลงตัวรู้ มีสภาวะที่หลงมีสภาวะที่รู้ ถ้าสภาวะที่รู้มันก็ไป ถึงจุดหมายปลายทางเป็นทางผ่าน ถ้าสภาวะที่หลงก็ไปไม่ได้ ความหลงอย่างเดียวก็หลงจนตาย แต่ทั้งที่ไม่มีประโยชน์ ความทุกข์อย่างเดียวก็ทุกข์จนตาย ความโกรธอย่างเดียวก็โกรธจนตายไม่ใช่มันงอกขึ้นมาอันโกรธอันเก่าความทุกข์อันเก่าความหลงอันเก่า มันก็ไปไม่ได้ โซ่ไม่แช่กุญแจไม่ไข มันก็ไม่หลุดไป ถ้ามันหลุดไปจากความหลงความโลภความโกรธมันจะเป็นยังไง ลองมา ศึกษาดูจะเห็นกระแส จนเข้าใจเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรม ความโลภความโกรธความหลงไม่มีที่ตั้งเลย ไม่มีที่ตั้ง มีแต่รูปแต่นามตามความเป็นจริง หาที่ตั้งให้ความทุกข์ไม่มีหาที่ตั้งความโกรธไม่มี มีแต่สภาพอาการธรรมชาติ ตามความเป็นจริงของรูปของนาม แต่ก่อนเอารูปมาเป็นทุกข์เอานามมาเป็นทุกข์ พอศึกษาไปเอารูปมาเป็นปัญญาเอานามมาเป็นปัญญา สร้างปัญญามันจบที่ตรงนี้ 84,000 อย่าง เกิดจากรูปจากนามเกิดจากกายจากใจของคนนะ เราจึงต้องมาศึกษาดูมันเป็นตำราเรื่องใหญ่กายเป็นตำราใจเป็นตำราสติเป็นนักศึกษา เห็นหมดเห็นครบเห็นถ้วน อะไรที่แสดงออกทางกาย เป็นสุขยังไงเป็นทุกข์ยังไง ความไม่เที่ยงยังไงความไม่ใช่ตัวตนยังไง แต่ความไม่เที่ยงเป็นความไม่เที่ยง หรือว่าเป็นปัญญา เป็นอะไรความเป็นทุกข์เกิดขึ้นเป็นความเป็นทุกข์ความเป็นทุกข์ทำให้เป็นทุกข์ พอมาศึกษาความเป็นทุกข์ทำให้เกิดปัญญา เพราะทุกข์นี่แหละทำให้เกิดพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้บนทุกข์ เห็นทุกข์เป็นการเห็นอันประเสริฐ เหมือนเราเห็นงู ถ้าไม่เห็นมันมันก็กัดเจ็บปวดถึงเขียนตายไปความทุกข์ก็เหมือนกัน เสียเปรียบความทุกข์มามากต่อมาก พอมาเห็นว่าโอ้ยมันก็มันยิ่งใหญ่ละ แต่มันเกิดจากความหลงตนเอง ต้นตอของมันอวิชชาหรือวิชา อวิชชาภายเกิดสังขาร ปรุงแต่งได้ สังขารไปเกิดนามรูปปรุงไปอีกนามรูปก่อให้เกิดอายตนะ ขยายไปอีกอายตนะก่อให้เกิดผัสสะ ขยายไปอีกผัสสะทำให้เกิดเวทนาตัณหังอุปาทานภพชาติชรามรณะเป็นภพเป็นชาติไป เกิดดับเกิดดับ ถ้าอวิชชาไม่มีเป็นวิชาก็สังขารดับ รูปนามดับ นามรูปดับ มันก็เป็นธรรมชาติล้วนๆสักแต่ว่า ง่ายๆกายใจของเรานะไม่เหมือนการศึกษาอื่นมันจบเป็น ศึกษาทางโลกอาจจะจบไม่เป็น ต่างเชื่อโลกนะต้องศึกษาอยู่เรื่อย แต่ก่อนโรคเอดส์ก็มีโรคมะเร็งก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่นี่มีกระทั่งโรค ไข้หวัดนกโรคอะไรต่างๆเยอะแยะไปเลยไข้หวัดนกไข้ขี้หนู ไข้ต่างๆมากมาย เราจึงไม่ควรหยุดนิ่ง ยุคนี้แหละเป็นยุคทองยุคธรรมเพราะมันมีปัญหาเราไม่ยอม เมื่อเราเห็นปัญหาเราก็เกิดความยุคทองยุคธรรมขึ้นมาเมื่อเราจน ความจนให้เราเป็นเศรษฐีก็ได้ ความจน เราใช้ชีวิต ทำตัวเป็นคนจนทำให้เราร่ำรวยได้ ถ้าคนจนทำตัวเป็นคนรวยมีแต่ยากจน รู้จักสงบเงียมเตรียมตนขยันขันแข็งรู้จักใช้รู้จักรักษารู้จักหาไม่สุรุ่ยสุร่าย ไม่ประมาท ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาก็ใส่ใจ มองทิศมองทาง รู้จักเปลี่ยนร้ายเป็นดี เปลี่ยนผิดเป็นถูก ชีวิตของเราจึงจะอยู่รอดปลอดภัย ไม่ใช่โง่ งมงาย ทุกวันนี้ สิ่งที่ทำให้เราโง่หลงมีมากเหลือเกิน ข้อมูลข่าวสาร ต่างๆ เขาสร้างให้คนหลงเขาได้ประโยชน์ โสเภณีมากกว่าหมอ แหล่งการพนันมากกว่าโรงเรียน ความสมดุลในคุณธรรมมันก็ไม่มีเท่าไหร่ การไปไหนมาไหนก็ไม่ปลอดภัย เพราะเราจะเป็นคนดีคนเดียวไม่ได้ต้องช่วยกัน ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น ยังไม่พอ ต้องไปสอนให้คนอื่นให้เขาไม่เบียดเบียนเขา ให้เขาไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เขามีจิตบริสุทธิ์1 2 3เลยไป ให้มันมากขึ้นมาเราก็อยู่กันร่วม โลกด้วยความสันติสุขสันติภาพไม่ใช่ดีเราดีคนเดียว ต้องช่วยกัน จึงมีสถานที่แบบนี้ ตั้งท่ามาสอนพวกเราก็มาศึกษา ชวนกันคิดชวนกันดู พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง ว่าเรามั่นใจตรงนี้มากที่สุดเลย สภาพที่ความรู้สึกตัวเนี่ย เป็นสภาพที่ พบทาง เป็นกระแสแห่งความไม่ทุกข์ได้ทีเดียวเลย วิธีอื่น ไม่รู้ถ้ามาที่นี่ก็มาศึกษาเรื่องสติ ไม่ต้อง มีพิธีอะไรมากมาย มาเราก็เดินจงกรมสร้างจังหวะ ทำสมาธิ มันก็อยู่กับเราแล้ว เป็นฝึกหัดตัดแปลงแก้ไขตนเอง เมื่อหัดเป็นแล้วไม่ใช่อยู่ที่นี่ อยู่ที่ไหนก็หัดได้ความหลงก็อยู่ที่เราความไม่หลงก็อยู่ที่เรา ความทุกข์ก็อยู่ที่เราความไม่ทุกข์ก็อยู่ที่เรา พ่อรู้จักเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงเตือนตนสอนตนไป ดีวันดีคืนไปได้